สำหรับชาวราศีเมษออกแนวเหงาเหงาซึมเศร้าคิดถึงเรื่องเก่าอดีตย้อนหลังนะอาจารย์โอมนะ
อื
เพราะฉะนั้นเดือนสุดท้ายแห่งปีเนี่ยชาวราศีเมษจะออกแนวอารมณ์เหงาเหงาคิดถึงเป็นอารมณ์แบบประเภทคิดถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆลืมไม่ลงปลงไม่ได้
ม อืม
นะคะสถานการณ์ช่วงนี้ต้องพยายามอยากจะให้ทำกิจกรรมที่ดูแบบว่าดูคึกคักขึ้นมาหน่อยกลัวชาวราศีเมษจะอยู่ในอารมณ์ที่อึมครึมพอสมควร
ครับ ครับ
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของสภาวะจิตใจนะคะอารมณ์แปรปรวนทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะมีอารมณ์น้อยใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ง่ายถ้าเป็นเรื่องของสายงานนะคะยังคงทำงานเดิมภารกิจเดิมๆแต่ให้ระมัดระวังอารมณ์ความเบื่อหน่ายทำให้ชาวราศีเมษรู้สึกเหนื่อยหน่ายอยากคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน
อืม
บางสิ่งบางอย่างยังรู้สึกว่ายังไม่เข้าที่เข้าทางทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการประสานงานในเรื่องของการทำงานนะคะบางครั้งถ้าเกิดใช้อารมณ์หรือความหงุดหงิดมากๆจะทำให้การทำงานนี้เกิดการติดขัดเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องใช้ความละมุนละม่อมในการพูดคุยเรื่องของการติดต่องานถ้าเป็นเรื่องของสายงานยังมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นขอให้คุณอดทนให้ผ่านพ้นเดือนนี้อีกเดือนสุดท้ายนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้ชาวราศีเมษจำเป็นจะต้องมีเหตุต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวพันกับเรื่องของสุขภาพต่างๆอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของการตรวจรักษาการซ่อมแซมการทนุบำรุงสิ่งของที่แตกพังเสียหายเกิดขึ้น
อืม อืม
หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะอาจจะมีข่าวในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับงานเขาเรียกว่าเหมือนงานที่ต้องเสียใจนะอาจารย์โอม
อ๋อครับผม
งานขาวงานดำอะไรต่างๆช่วงนี้ต้องพยายามระมัดระวังนิดนึงนะคะว่าอาจจะมีข่าวคราวในเรื่องของความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ค่อยดีสำหรับชาวราศีเมษ
ครับ ครับ
ในส่วนของเรื่องของการเงินระมัดระวังอย่าให้ใครมาหยิบยืมนะคะเนื่องจากว่าถ้าใครมาหยิบยืมเงินของชาวราศีเมษโอกาสที่จะได้คืนนี้น้อยมาก
ครับ
นะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณจะไปขอความช่วยเหลือใครเรื่องของการเงินเดือนนี้ก็ยังติดขัดยังไม่เหมาะกับการไปขอความช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันเนาะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดเนี่ยยังเป็นอารมณ์อึมครึมนิดนึงยังการพัฒนาในเรื่องของความรักยังไม่ค่อยชัดเจนหรืออีกนัยยะหนึ่งชาวราศีเมษยังนึกถึงเรื่องราวอดีตยังคิดถึงคนรักเก่าหรือมีการเปรียบเทียบระหว่างคนรักใหม่กับคนรักเก่าทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยยังรู้สึกว่าจะไปต่อกับคนใหม่ยังไม่ได้เนื่องจากว่ายังลืมคนเก่าไม่ลงนะจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น
อืม อ่า ครับผม นะนี่แหละครับสำหรับราศีเมษเนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่าคิดถึงอดีต
ใช
ภาพเก่ามันรีรัน
่ แล้วรีรันกลับคืนมาทำให้
เออ
นึกถึงอารมณ์ย้อนหลังกลับคืนมาแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะช่วงนี้เหมือนอารมณ์จะห่างเหินนิดนึงเหมือนจะพูดกันน้อยลงนะชาวราศีเมษ
ครับผม ครับ
พูดกันน้อยลงความห่างเหินมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่ยังเป็นข้อดีของชาวราศีเมษนั่นก็คือความผูกพันคุณยังมีเยื่อใยดีๆต่างๆเกิดขึ้นอยู่ก็หาเวลาไปทำบุญร่วมกันกับคนรักแล้วจะดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ